สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Bossza za กับรายการรถบ้านบอสนะครับ วันนี้ก็มีรถญี่ปุ่นมานำเสนอกันนะครับผม เป็นเจ้า suzuki caribbean นะฮะ โอ้ถ่ายกลางแดดให้ชมกันเลยทีเดียว รถคันนี้จมน้ำมานะฮะผมก็เลยซื้อมา ในราคา ที่จะขายออกต่อในราคาที่ถูกมากๆนะครับผม สีจะเป็นสีขาวนะฮะ เดิมบางๆทั้งคันนะครับผม มีกำลังจะลอกนะครับ เพราะว่ารถอ่ะมันได้จมน้ำมา ประมาณครึ่งคันนะฮะไม่เข้าเครื่อง ก็ช่วงล่างก็ เราต้องไปอัดจระบงจระบีกันใหม่นะครับผมคันนี้ คือเวลาวิ่งมีดังบ้างมีเสียงออดแอดออดแอดบ้างนะฮะ รถดูก็ทรงยังสวยอยู่นะฮะ มี สีนะฮะจะลอกเป็นบางที่นะครับ แต่ลอกเนี่ย ทั้งนี้เป็นเนื้อเหล็กเลยนะฮะ เนี่ยครับ3จุดหลักๆนะครับ ตูดซ้าย แล้วก็ด้านท้ายแล้วก็ฝาประตูด้านซ้ายนะครับ ก็ทรงสวยนะฮะ ขับหล่อๆกันไปเลยทีเดียว ผมขายในราคาที่เร่าร้อนมากนะฮะคันนี้ เดี๋ยวมาลองขับขี่ให้ชมกันดูดูภายในก่อน เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ เครื่องยังดี เนี่ยฮะช่วงล่างนะฮะ ขับสี่ได้ปกตินะฮะ แต่เวลาตอนใส่เกียร์โฟเนี่ยจะดังหน่อย คือต้องไปเช็คพวกลูกปงลูกปืนล้อพวกอะไรเงี้ยครับ ภายในก็ดูดีมีสไตล์นะฮะตามแบบฉบับของเขาอยู่แล้ว คันนี้เป็นเครื่องเดิมนะฮะมีเกียร์โฟด้วย หลังคาก็ยังสวยนะครับ คันนี้ติดแก๊สมานะครับ ติดแก๊สด้วยน้ำมันด้วยนะฮะถังเราล้างให้แล้วนะฮะ ถังมีแต่น้ำล้วนๆเลยครับ โดยรวมก็ดูดีนะฮะสะอาดตาดี เดี๋ยวเปิดฝาโปร่งให้ชมกัน นี่เอกสารนะฮะ แผงประตูสวย จุดยึดครบ ห้องเครื่องสวย ฝากระโปรงสวยนะครับ ห้องเครื่องสวยๆกันเลยนะฮะ มีหม้อต้มแก๊สนะครับ ฝาโปรงสวยเดิมบางครับ เพจต่างๆยังอยู่ค่อนข้างครบ แอร์ก็ยังไม่ได้เช็คนะฮะคันนี้ ห้องเครื่องสวยไม่มีเยิ้มเลยนะครับ ระบบไฟใช้ได้ครบถ้วนครับ ไปเดี๋ยวลองขับขี่กันดู เป็นรถนายตำรวจเก่านะครับ อากาศร้อนนะฮะโทรศัพท์ผมร้อนถ่ายวิดีโอเป็น2-3ช็อตแล้วนะครับ ชึ่งเดียวติดนะครับ ไฟหน้าปัดใช้งานได้นะฮะ เกจความร้อนใช้งานได้ เกจน้ำมันใช้งานได้ เนี่ยครับ เสียงด้านล่างอ่ะจะมีเสียงอิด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 มากนะครับเวลาเลี้ยวนะครับ ก็เสียงบานกระจกนะฮะ ลืมบอกไปฝาท้ายก็เปิดได้นะครับ ทางก็ โอ้ทรหดนะฮะ ครับ เนี่ยครับ เวลาเลี้ยวซ้ายครับจะมีเสียงนะฮะเลี้ยวขวาก็มีเสียงนะฮะ ผมว่าพวกลูกปูลูกปืนนะฮะต้องไปชโลมน้ำมันกันหน่อย เพราะว่ารถคันนี้ฮะ จมน้ำมานะฮะ ก็คือจอดแช่น้ำไว้นะฮะเมื่อปีที่แล้วฮะลพบุรีเราน้ำท่วมนะครับรถคันนี้อยู่ลพบุรีนะครับ โชคดีไม่เข้าเครื่องนะฮะ ช่วงล่างเนี่ยควรจะต้องอัดน้ำมันใหม่ ไปกันต่อครับ ตาตำรวจนะครับ เปิดไฟเลี้ยวไป เบรกต้องเหยียบ2ทีนะครับ เบรกต้องเหยียบ2ที แหมอยากไปลงป่าให้ท่านผู้ชมดูจริงเลยครับ เวลาไม่พอนะครับวันนี้ เครื่องโอเคนะครับเหยียบพุ่งๆเลย ไมล์ยังใช้ได้นะ เกจความร้อนเกจน้ำมันใช้งานได้ ถังน้ำมันล้างให้แล้วฮะแต่ตอนนี้สตาร์ทเป็นแก๊สอยู่นะครับ นะครับเลี้ยวขวามันจะมีดังๆหน่อยครับ ตอนเลี้ยวนะฮะ